สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้พบกันอีกแล้วครับ กับช่องวัชรินทร์การเกษตรพี่น้อง นี่ครับ มาพ้อกันนะครับ ในบรรยากาศค่ำๆแล้วพี่น้อง กะ 4 โมงกว่า สิ 5 โมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ มื้อนี้มาสองคันครับพี่น้องนะครับ นาท่งนี้นะครับ ประมาณ 20 ไร่ครับ กะเหลือประมาณนี่แหละครับ ส่ำเห็นนี่แหละครับ กะงานรถไถคันนี้จอด งานเทิงๆนะครับ แล้วก็งานนี้ให้หน่อย แล้วก็งานนี้ครับ มื้อนี้พาเบิ่งครับ ฝีมือนะครับ คนขับนะครับ รถใหม่พี่น้อง นี่ครับ กับท่อนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนนะครับ เป็นท่อเดิมแล้วนะครับ บ่ได้ใส่ท่ออันเสียงดังแล้วครับ <laughs> ยามหน้านะครับ ถ่ายหาสิแตกมึงยังก็สิว่าเด้พุ่นเนาะนะครับ <laughs> บ่อยากออกกล้องนะครับ เพิ่นว่า ฟังเสียงนะครับ รถนะครับ 10 ปีพี่น้อง ฟังเสียงนะครับ ใส่ท่อเดิมมันสิเป็นจั่งใดนะครับ โอ้ย เหยียบเหรียญเซยนะครับ <laughs> กะสิครึมๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กะความร้อนนะครับ ที่ว่ารถ ความร้อนรถผมมันขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มนะครับ หายไปแน่ครับ เพราะว่าผมถ่ายน้ำนะครับ ผมถ่ายน้ำออกนะครับ น้ำเก่าออกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหล่อเย็นชุดใหม่เข้าไปนะครับ กะไคแน่กว่าเก่าครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้หายนะครับ อีหลีนะครับ ยังร้อนๆอยู่นะครับ เวลาเจออากาศร้อนอีหลีนะครับ เวลาเป็นนำอากาศก็บ่รู้นะครับ แต่ก็ไคแน่ไปกว่าเก่าหลายอยู่ครับ ผมเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนะครับ ทั้งสองคันนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนออกมานะครับ ดำปึ๊ดปึ๊ดเลยนะครับ น้ำเป็นมิด คันนี้มีสนิมครับ คันนี้มีขี้ตมนะครับ ถ่ายออกเรียบร้อยนะครับ เบิดนะครับ กับ 1,000 กว่าบาทครับ ซื้อน้ำหล่อเย็นมาเปลี่ยนเองครับ เสียงเบานะครับ ไทบ้านเพิ่นตบมือให้แล้วครับ <laughs> สร้างความรำคาญมาเกือบจะ 10 ปีนะครับ เสียงดังมาเกือบ 10 ปีนะครับ รถคันนี้ แต่มาเสียงเบาแล้วครับพี่น้องนะครับ จวดครับ จวดพี่น้องนะครับ ถึงจะเก่านะครับ แต่ว่ายังแรงนะครับ ไถนำกันนี่แล่นเหยียบ 49 อย่างเดียวนะครับ แต่แล่นจี้ดากนะครับ สองสามรอบจี้ สองสามรอบจี้นะครับ เพราะดินมื้อนี้ฝนตกใหม่ครับ ผมใส่เกียร์ 31 ไถบ่ได้นะครับ เกียร์ถ้าไล่เป็นมันก็ใส่เกียร์เจ็ดไถบ่ได้นะครับ เพิ่นนี่ใส่ไฮสองนะครับ ทั่งเอา ทั่งเอานะครับ โอ้ย นะครับ เพราะดินฝนตกเมื่อวานครับ เทิงลูกเห็บ เทิงฝน เทิงลมนะครับ เมื่อวานนี่ ก็ดีครับที่ว่าตรงหน้ามันบ่ตกแฮงนะครับ เอาต่อมันแล้วกัน เอาต่อ ต่อครับ ผมบังคับไปไถต่อนะครับ ให้มันแล้วก่อนผมว่านะครับ ไปแล้วครับพี่น้องนะครับ จวดๆ ไปแล้วนะครับ <laughs> เอามือสั่นพี่น้องนะครับ ค่ำแล้วครับ ปวดแขนแล้ว นี่ครับ นะครับ เวลาแล่นนะครับ นำหัวงานนะครับ บ่สมควรที่จะเร่งนะครับ จั่งเพิ่นเฮ็ดนี่นะครับ นำหัวงานเบาๆ นะครับ เพราะหางรุ่นนี้มันหนักแฮงครับ เวลากลับหัวงานต้องเบาๆ ครับ แล้วเวลาวางหางลงแล้วเหยียบเอาเลยครับบัดนี้ นะครับ แฮงซี่รถบ่มีหางครับ หางพี่น้องจะทนนะครับ ระบบไฮดรอลิกหลังจะทนดีๆ นะครับ แล้วก็ยกหางนะครับ ลองเทียบใส่กันครับ คันนี้ไฮดรอลิกนะครับ หลังนี่ ถือว่าไฮดรอลิกทั้งคันนี่ผมบ่เคยซ่อมนะครับ มีแต่เปลี่ยนน้ำมันไฮนะครับ กรองไฮตามรอบตามระยะนะครับ คันยันมาก็เปลี่ยนตามรอบตามระยะนะครับ ยกใส่กันแล้วครับ คันคูโบต้าเร็วกว่านิดนึงครับ นิดนึงนะครับ ลองใส่กันแล้วนะครับ อยากถ่ายเบิ่งอยู่นะครับ แต่ว่ามันหากบ่มีอันผู้ถ่ายให้นะ มานำกันสองคนนะครับ ก็จำกัดนะครับ ลองเบิ่งแล้วนะครับ คูโบต้าจะยกหางได้เร็วกว่าอัน 49 นิดนึงนะครับ เพราะว่ากระบอก 49 นะครับ มันใหญ่กว่าครับ กระบอกยกหางหลัง 49 ใหญ่กว่า ก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันนะครับ ฉีดเข้าไปนี่นะครับ กว่าจะเต็มนะครับ ก็เฮ็ดให้ช้ากว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็บ่หลายนะครับ ยันมาจะยกหางนี่หนักกว่าคูโบต้านะครับ จักหน่อยนะครับ บ่หลายดอกนะครับ จักหน่อยนะครับ เพราะว่ากระบอกไฮดรอลิกเป็นใหญ่ ใหญ่กว่าหลายนะครับ น้ำมันการอัตราการไหลของน้ำมันนี่ผมก็บ่รู้นะครับ ว่าจักลิตรจักลิตรนะครับ ต่อนาทีนะครับ แต่ว่ากะคูโบต้านี่ หางจะขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นเร็วกว่านิดนึง บ่เร่งนี่ก็ขึ้นดีดงขึ้นนะครับ แต่ผานหน้านี่ส่ำกันครับพี่น้อง ผานหน้า ความเร็วในการยกผานหน้านี่ส่ำกันเลยนะครับ นะครับ จอดแล้ว จอดกินน้ำนะครับ <laughs> ปวดขา <laughs> ปวดขานะครับ พาเบิ่งนะครับ ถ่ายอยู่ข้างถนนนะครับ บ่ทันปกติ บ่ขึ้นแล้ว เชียแล้ว แต่ก่อนนี่อัดซ้ำนี่นี่ ขึ้นมาวืบ เครื่องแล้ว ตอนนี้ก็สบายสบายนะครับ ดับรถก่อนพี่น้อง ดับรถฟังพยาบาลประกาศนะ ดับรถฟังพยาบาลประกาศนะ แค่นี้ก็ซีนหัวแล้วนะครับ นี่ฮอยซีนหัวแล้ว ว่าเป็นบ้านเฮาล่ะ เสียงสิ แม่นบ่ พยาบาลบ้านเฮาบ่ คิดว่าแม่นด้วยล่ะ ไถก็บ่ไกลบ้านนะครับ จังวะ ไม่ยังงัวคือควายเสียอีก <laughs> เทคนิคการไถงานน้อยนะครับ ถ้าเปิดร่องกลางก็เปิดร่องกลางไปนะครับ แล้วก็ถอยดึงนะครับ ถอยดึง ถอยดึงทีละทาง ดึงหัวนะครับ ดึงหัวนะครับ ดึงเอานะครับ บ่แม่นว่าถ้าแล่นวนนี่ช้านะครับ ผู้ใดถามเข้ามานะครับ ว่า บอกแน่ว่าไถงานน้อยไถจั่งใดนะครับ กะเปิดร่องกลางนะครับ แล้วก็ถอยดึงนะครับ ถ้าไถเปิดร่องกลางก็ไถขอบก่อนครับ แล้วก็ถอยดึงคือกันนะครับ คราวเดียวกันแล้วครับพี่น้องนะครับ แฮ่งถอยดึงนี่ ยันมาแฮ่งมักนะครับ ถอยเร็วๆ <laughs> แต่งานถอยดึงนี่บ่สู้เขานะครับ คันคูโบต้าก็บ่ค่อยกันแหละครับ คันได้แล่นคักๆ <laughs> ยันมากันหนีบ่ออก แม่นว่าไอ้เก่ง <laughs> แต่คิดว่ามันทางนี้ ให้คูโบต้าแล่นออกก่อนซะ <laughs> อย่าแซงบาดนี่ <laughs> แล่นช้านะครับ คันยันมาแล่นเร็วๆ นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ